วิชาสังคมวิทยามนุษยวิทยานะครับก็อาจจะดูแม้แต่ชื่อก็ดูอยู่แล้วเอ๊ะทำไมยาวจังอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าดูจะเข้าใจยาก ก็คือสามารถไปทำงาน ใน ระบบราชการได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็จริงๆถ้า จะว่าไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ว่าก็ได้นะครับ ถ้าจะพูดว่าทำได้หมดก็ไม่ได้โม้นะก็เป็นอย่างจริงๆก็คือว่าคือไปทำงานเอกชนเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับ
ครับก็สวัสดีครับภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะครับก็เป็นภาควิชาที่เก่าแก่มากที่สุดภาควิชาหนึ่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเพราะว่า ก่อตั้งมาตั้งแต่แรกตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในปี 2507 นะครับในส่วนของสังคมวิทยาเนี่ยจริงๆก็คือมันจะเน้นไปที่เรื่องของแนวคิดทฤษฎีแล้วก็การศึกษาวิจัยเพื่อที่จะเข้าใจสังคมชื่อมันก็บอกนะครับในระดับภาพรวมในระดับกว้างนะครับ จุดเด่นของสังคมวิทยาเลยคือการเป็นนักคิดนักวิเคราะห์ความเข้าใจ ระบบสังคมการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือชัดเจนก็คือเครื่องมือของการวิจัยนะครับคนที่เรียนสาขาวิชาทางนี้เนี่ยนอกจากจะมีความเข้าใจนะครับในการเปลี่ยนแปลงของสังคมมีความเข้าใจที่จะ รู้ว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญนะครับในสังคมในการเปลี่ยนแปลงหรือว่า รู้จักที่จะหาโอกาสหาช่องทางต่างๆนี้นะก็ นอกจากจะเข้าใจแล้วก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับซึ่งสำคัญสุดเลยคือการวิเคราะห์การทำวิจัยการรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะครับในส่วนของงานนะครับส่วนใหญ่ศิษย์เก่าที่จบออกไปเนี่ยก็ชัดเจนมากว่าไปอยู่ในกระทรวง ต่างๆในส่วนราชการนะครับก็จำนวนมากนะครับ มีเรียกว่าที่ประสบความสำเร็จถึงขั้นที่ได้เป็น ข้าราชการชั้นสูงระดับอธิบดีเนี่ยก็เยอะแยะนะครับนักศึกษาของภาควิชานี้เนี่ยก็ไปเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆของประเทศไทยเนี่ย เกือบทุกที่นะครับทั้งที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จุฬานะครับแล้วก็ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็ในที่อื่นแล้วก็นักศึกษายุคหลังที่เป็นศิษย์เก่าเนี่ยก็ได้ไปเป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัย น้องใหม่เกิดขึ้นมามากมายอันนี้คือในส่วนที่เป็น วิชาการนะครับ ในหลักสูตรของเราเนี่ยในระดับชั้นปีที่3เทอม2เนี่ยครับเราก็มีกระบวนการฝึกงานนะครับที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปทดลองฝึกงานตามองค์กรราชการต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะในปีการศึกษาใหม่นี้นะครับจริงๆแล้วได้มีการวางแผนมาก่อนหน้านี้ได้ 2-3 ปีแล้วแต่ว่ายืนยันนะครับว่าตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 เป็นต้นไปเนี่ย นักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เลือกมาทางนี้นะก็จะมีโอกาสได้ไปฝึกงานในสำนักงานคุมประพฤตินะครับที่มีอยู่ทุกจังหวัดนะครับอย่างน้อยคือใน8จังหวัดภาคเหนือเนี่ยเราก็มีศิษย์เก่าเครือข่ายเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะส่งไปนะครับถ้าสนใจไปทางนี้ไปทำงานทางด้านฝ่ายกระทรวงยุติธรรมนี่นะครับหรือว่าองค์กรอื่นๆนะครับนักศึกษาก็ไปได้หมดคือเราเปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ย กำหนดเองด้วยเนาะว่าอยากจะไปฝึกงานที่ไหนนะครับก็สามารถที่ติดต่อภาควิชาก็จะส่งไปนะครับ การเรียนการสอนนอกจาก วิชาเอกจุดเด่นอีกอันหนึ่งของหลักสูตรเราก็คือว่า เรามีวิชาโทนะครับแล้ววิชาโทนี่แหละจริงๆแล้วคือเป็นวิชาที่จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้ค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้วอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากวิชาเอกอยากจะเอาไปทำอะไรในชีวิตในอาชีพนะครับก็มีตัวอย่างที่เด่นมากเลยนะก็คือว่ามีนักศึกษาสังคมวิทยาเนี่ยก็ไปเรียนวิชาโท minor ที่เขาเรียกว่า minor เนี่ยครับสื่อสารมวลชนบ้างวิจิตรศิลป์บ้าง ช่างภาพบ้างนะครับหรือว่าถ้าใครถนัดไปทางอยากจะเป็นนางฟ้า ก็คือเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยนะก็ไปเรียน minor ภาษาอังกฤษนะครับ ก็พวกนี้ก็จบไปแล้วก็ศิษย์เก่าของเราที่เน้นไปทางนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีชัดเจนว่าก็สามารถไปทำงานเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับเป็นแอร์โฮสเตสคาเธ่ย์แปซิฟิกนะครับเป็นช่างภาพมืออาชีพให้กับบริษัท Workpoint นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ
มาเรียนกับเรานะครับ ยืนยันว่าสนุกแน่ครับ สวัสดีครับ